ตอนนี้เราก็กำลังจะเอารถไปล้างให้พี่ตุ้มนะครับ นี่ขับมาจากสุราษฎร์มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งมอบรถแล้ววันนี้ก็เอาไปล้างให้มันสะอาดซะหน่อย นะ จ๊ะเนี่ยฝุ่น นะครับ ขับรถมาทางไกลก็มีบ้างแหละเนาะ รุ่นนี้เวลาสตาร์ทรถตอนเช้าๆจะมีไฟตัวนี้โชว์ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเครื่องยนต์กำลัง warm อยู่ เดี๋ยวพออุณหภูมิได้ที่เนี่ยค่อยขับ โอเค แล้วก็ให้เวลาเขาสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิเครื่องยนต์เหมาะสม เวลาใช้งานก็จะได้ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ในระยะยาวด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับรถนะครับ ฝากน้องเขาล้างรถก่อน
มันก็จะขับช้าๆหน่อย ไม่ซิ่ง
เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่ตุ้ม พร้อมแล้ว